วัดบ้านหนองไร่ ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม
อันนี้ก็ เห็ดเห็ดแดงเนี่ยเห็ดแดงนี่เห็ดแดง
เนี่ยเฮ็ดแดง
เออตัด
เฮ็ดแดงก็มี
ตัดหญ้ามีเห็ดได้เห็ดพร้อม มา ยังตากแดดแล้วกัน เรียบหมด หูเล็ก หูเล็ก ตัดปากแยก
เอาเอาอยู่ว่าแป้นนะ ตัวนี้ก็พอแล้วนี่
ยิงทั้งสี่ก็ได้ได้หรอ
เอาเนี่ย
ตีร้อยๆไปใส่เหมือนเดิมอยู่ เรื่องงามเลยเด้อ
ขึ้นเรียบคุ้งๆมั้งสิวะ
เรื่องว่า
เอาตัวนี้ออกก็ได้นี่
คือถากให้ตรงอยู่
ตัวนี้งามออกรถเนี่ยมันเสมอกันเนี่ย
ห่วย
ตัวนี้
มันเป็นที่วะถอดออกซะตัวนี้
ฮะ
เอา เออเอาไปเอาไปคุณแล้วเอาให้ไหม
เฮ็ดดีๆนั่นได้เฮ็ดเหรอ
เออ
ตีกับตีใจหัว
นี่ตีตะปูใส่นี่เลย
เออมันบอกกล่าวอ่ะ
ตะปูสามมาตีเออ
ตียิกยิกก็ได้
ตีข้างนอก
อืมตียิกลงหันละ
บ่ เออนั่นแหละ
กันมาของ
มาสิมา เลยมา
มันกองเราติดตั้งใจเจ้า
เอาต่อบ่นี่มึงนี่ไหม
ต่อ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 นี่ก็ต่อรถ
ตีเอา
คุณน่ะเอารถ
ว่านี่นี่ด้วย
แกออกจากกับประตูมันแกออก
เฮ็ดให้มันเรียบร้อยเกินปูนบ่ยากเลย
ตีออกจากตะปูน่ะน้อม
นี่ตีออกจากหน้าต่าง
แกนลงนะ
มันออกแล้วสิจานเด้อนี่ จะใส่น้ำอีกเด้อห้ามใส่น้ำอีก คือว่าจังซั่น
เออ
มันโดดออกมาทั้งต้นไม้
ตีได้อยู่
มาที่นี่ อ่ะ
พุ่นไปพุ่น
หัวหัวหัว
หัวเนี่ย
ยังไปใส่เลย
พอพอ
โอ้ ใส่ขางมัน
ใส่ขัง
มาบอกกันยับเลย
เอาใส่ขัง
เอาตีเป็นยางมาใส่ปับปับปับเลย
จอดจอด
ใส่ใส่
แง่ลงในนี่
มันพอพอดีเลย
นั่นละแค่นั้นละ
ฮะ
แค่นั้นละ กักไว้นะสิเออนั่นจำนั่นก็พอแล้ว
บ่ต้อง
นี่ก็ ทั้งคุณก็
ข้างนั้นดิพี่นะ
ไปที่กันละตั้งนั่นก็คือกัน
มัน มันมันบันได
แค่นี้ก็ได้
ยุกุดอุปสาใช่ได้บันไดยุกุด
เอาก็เอาที่ล่ะ ถ้ามันใส่ได้
ถือว่าย้อนลงน้ำหรอก
เอาก็เอาที่ล่ะบ่ได้ว่าเด้ กินใส่ลงใส่ก็ได้ที่ผม
นั่นแหละ
บ่ได้ยากจักหน่อยนี่
อ่ะนี่พอดี
มีมีวิชาอยู่ดิ
พอดี
เอาเอาลงให้มันกลายหัวแป้นนี่กันนะ
เอาลง
มันฆ่าไม้ตัวนั้นว่างั้นน่ะ
ตีตีตีเป็นไม่ปวดไปเลยไหมตัดปูนไปเลย
นั่นไหมไม้ไผ่ข้างนั่นไหม เออเอาลงไปฮะนี่ เอาลงไปนี่ฮะนี่ได้บ่
ลงไปพื้นเลยไหม
นั่น
ได้ปะ
เอาวาเดียว
ตีแค่หัวเลย
ตีใส่หัวเลยวาดิ
ดีเลย พอ พอที่นี่
โอ้ย เออ
บ่เป็นดอกบ่เป็นดอกตา
ว่าว่าเป็นหยังโลกันนั่นน่ะ
ฮะ
นั่นเอาตะปูมาตียิกใส่หัวเลย
มันดิโผล่ขึ้นมา มาไหมมอม
โป้หรอก เริ่มมาใจว่าแหวง
เป็นมาทานหัว หนาบ่หนาบ่
เออบ่แตก
เท่เราเท่เนี่ยเราบอกเท่ทั้งเครื่อง
เปลี่ยนเครื่องเลยที่นี่
อันนี้จะคูแน่น เรื่องมัน
ปวดกันนะ
ใจไม่หนี
เออ อืม มาตามเถอะ
แจ้งมาด้วยวะ
ตอนไหนเนาะ
อืมนั่นโอ้โหเถื่อสอง
นั่น เรื่องนั้นแล้ว
ไปทางพ่อได้สองสองสอบพอดี
ลาดได้พุ่น
นั่นเอาถิ่มไว้หันตัวเราไปเกียดกี่ตมไหมเว้ย
สองพ่อ เนี่ยจำมันถึง เออรถมันถึงหมด
พอเทือนเหรอผสมไอ้เดียว
ที่รถนี่สมอีกอยู่แล้วล่ะสอบอยู่ ต้องซื้อของมาสอบผมไง
กำลังแก้บันไดลง
สอบก็ดีเต็มมันบ่พอนี่เพราะมันหลาย
ขาดแน่
ไปหาท่าน้ำ
เออ โอ้นี่จัง
นั่งจับไปซื้อบอกไว้น้ำ
โอ้
โอ้ยบ่มีคำบอกว่า
ไปอยู่ข้างไหน
ขยะ
กำลัง
ขยะขยะ
กำลังก่อสร้างกำลังเทบันได ลงท่าน้ำ
มันหาไว้รู้จัก
เออ
ไว้ไทย
มันก็สั้นเลย
โยมเพิ่นลอยกระทง
ขาดขาดขาด
ลอยกระทง
ลอยกระทงแล้วก็ส้มส้มปลา
สั้นลง ขาดเท่านั้น
ชื่อหัวหารมาวันให้ปลาซะละกบันกัน
สร้างคนนี้มาแต่กันนี่ก็ได้ละ ลุกขึ้นไปยืน อยู่ไกลแทนสร้างไหม
เอามาเที่ยวไหม
ตามไปเลย
โอ้เชี่ยพร้อมกันสองคันเลยติ
เออครับ อ๋อ อ๋อ ษาเรา แต่ว่าสวนภาษา
โอ้ ว่าบางองเสียบนนุ่งพระปานคนมีลูกวะขี่โพใครยังลอง
นี่แล้วมองนี่แล้วมองมัน
ขี่โพว่าท่านยุบต้องให้เทปูนดูดู
เอา
ครับนอนย่างอยู่ตรงนี้
เนี่ย
เย็บถึงมัวว่าเอามาถุงเดียว
ฮะ
เย็บถึงมัวว่าเอามาถุงเดียว
โอ้ยบ่ได้แล้ว
เอาแข้งกระบะบัน ยกกระบะขึ้นเลยให้เจ้าพวกรถ
เพราะขึ้นแล้วจะเครื่องหินอีก
หินยังว่าเราเนี่ย
เครื่องรถ
ได้เดี๋ยว
เออนั่นละ
ยกกระบะขึ้นมานี่
ตื่นออกกอง
โอ้ตาสังผ่าไม่เกียกเลยติ
ฮะ เออธรรมดา
พูนทั้งหลัง
ฮะ
ทั้งหลัง
ข้างหลัง
อืม
เดี๋ยว
ก็ไม่อีกรอบ
ขาวบุญเนาะ
มันมันมันเป็นหม้อดิ เออเออ
ไปรถไปรถ
กำลังสิจับไก่ปิ้งนะ
ไปละ
ผัดไปสั้น
เพิ่นนั่นจับไก่ไว้ให้บักนั่นอยู่เลยติ
ย่างมัน
ยังไม่ถึงใครเลยวะ
ตากลง
เก็บไว้นะเก็บไว้